แห่ยินดีเจนนี่ยิวเปิดฤกษ์วิวาห์หวานจัดเต็มสองวันรวดใกล้ถึงวันวิวาห์เข้าไปทุกทีแล้วค่ะสำหรับคู่ของนักร้องลูกทุ่งสาวรัชนกสุวรรณเกตหรือเจนนี่ได้หมดถ้าสดชื่นและแฟนหนุ่มยิวฉัตรมงคลที่ก่อนหน้านี้ฝ่ายชายได้เซอร์ไพรส์ขอแต่งงานบนเรือยอชต์สุดหรูกลางทะเลและล่าสุดใน เฟซบุ๊ก ของเจนนี่ได้หมดถ้าสดชื่นมีการโพสต์ภาพพรีเวดดิ้งพร้อมข้อความว่ากำหนดงานแต่งยิวเจนพิธีเช้า สิบเอ็ด พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ณ ค่ายเพลงได้หมดถ้าสดชื่นงานเลี้ยงเย็น สิบสอง พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ โรงแรมดุสิตธานี จังหวัดกระบี่ต้องขออภัยพี่ๆน้องๆเพื่อนๆทุกท่านที่ตอนนี้ยังไม่ได้เรียนเชิญทุกท่านอย่างเป็นทางการเพราะต้องรอคำสั่งตอนต้นเดือนอีกครั้งว่าในงานสามารถเชิญแขกเต็มที่ได้จำนวนกี่คนและทุกอย่างต้องเป็นไปตามมาตรการการป้องกันที่ถูกต้องเมื่อได้คำตอบที่ชัดเจนแล้วจะเรียนเชิญและแจ้งทุกท่านให้ทราบอีกทีภายหลังนะคะและขออภัยล่วงหน้าหากงานเลี้ยงไม่สามารถจัดเต็มที่และไม่ได้เรียนเชิญทุกท่านมาร่วมงานได้ทุกคนตอนนี้ลุ้นมากค่ะว่าจะสามารถจัดเต็มที่ได้กี่คนรอรอรอนะคะและต้องขออภัยแฟนคลับทุกท่านเลยที่ไม่ได้เรียนเชิญมาร่วมงานในครั้งนี้สถานการณ์มันจำเป็นจริงๆเอาไว้มีโอกาสเจอกันหน้าเวทีนะคะทางเราก็ต้องขอแสดงความยินดีกับหนุ่มยิวและสาวเจนนี่ด้วยนะคะ